หมากจนกระดานยิ่งลักษณ์ต้นเหตุทักษิณกลับไทย การเดินทางกลับมาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นับเป็นการหักปากนักวิเคราะห์หลายคนที่ฟันธงก่อนหน้านี้ว่านายทักษิณคงออกนอกประเทศไทยไปแล้วไม่กลับมาแล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่านายทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทยตามคำสัญญา และจะขึ้นศาลฎีกาในวันพรุ่งนี้ในคดีชั้น สิบสี่ ด้านวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารชื่อดัง ก็ได้ออกมาโพสต์วิเคราะห์ประเด็นนี้ว่า โดยระบุว่าการที่คุณทักษิณไปเขามีเหตุผล คือเขารู้ว่าจะโดนอะไร คือตั้งใจไปอำลาเพื่อนที่ดูไบ และที่สำคัญคือไปเจอคนยิ่งลักษณ์ เหมือนการไปรวมญาติว่าเผื่อเขาจะต้องอยู่ในคุกหรือเรือนจำอีกหลายเดือน ก็เลยไปเจอกัน แต่ถ้าคุณทักษิณหนี คุณยิ่งลักษณ์จะไม่มีวันได้กลับเลย เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณทักษิณทำแบบนี้ ขณะที่จักรภพเพ็ญแขนักการเมืองที่มีความสนิทสนมกับนายทักษิณก็ได้ออกโพสต์ เฟซบุ๊ก เคลื่อนไหวระบุข้อความว่า ท่านนายกทักษิณจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศชาติ อะไรจะเป็นก็ต้องเป็นไป พร้อมโค้ดคำพูดของนายทักษิณที่เคยกล่าวไว้ว่า เราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็พร้อมตรวจสอบ ส่วนกระแสว่านายทักษิณอาจจะถูกคุมขังนอกเรือนจำหรือไม่ ดอกเตอร์ธนกฤต อัยการผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ได้ออกมาเผยหลักเกณฑ์ว่า ผู้ต้องขังที่มีสิทธิ์คุมขังนอกเรือนจำนั้น จะต้องจำคุกครั้งแรก และโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี และต้องผ่านการจำแนกลักษณะของผู้ต้องขังอีกด้วย